สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนเด้อจ้าเด้อ มามามา มื้อนี้สิพาเฮ็ดหยัง วันนี้เราจะมาทำปีกไก่ต้มน้ำปลากันจ้า <laughs> วัตถุดิบมีอะไร มีปีกไก่นะคะ วันนี้จะทำกินทั้งหมู่บ้านเลยจ้ะ ล้างแล้วนะคะ ทำความสะอาดแล้ว ล้างด้วยเกลือนะคะ เอาเกลือห้อยๆ ล้าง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  หรือจะล้างด้วยน้ำส้มสายชูก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน สูตรใครก็สูตรใครนะจ๊ะ เพราะว่าอาหารไทยมันดิ้นได้นะจ๊ะ มันไม่ตายตัว This is a หม้อนะคะ นี่คือหม้อนะคะ เราจะใส่ มันมีอะไรบ้าง นี่ มีเท่านี้ล่ะ เครื่องมันพี่น้อง มีกระเทียม มีขิง รากผักชี รากผักชีบ่มีก็ใส่ทั้งต้นโลด ตะไคร้ ใส่เข้าไป ไทยเฮิร์บนะ ใส่เข้าไปโลด อันสมุนไพรไทยนะ มันจะได้หอมๆ ดับคาว ดับคาวได้อย่างดีนะจ๊ะ บอกเลย แล้วก็มีพริกไทยเม็ดสักหน่อยหนึ่ง ขอทุบขิงก่อนแป๊บนึงพี่น้องค่ะ ทุบมันจะได้หอมๆ ให้มันแตกจังหน่อยนึง ตะไคร้ด้วย แต่ละสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าอาหารไทยมันดิ้นได้เนาะ มันไม่ตายตัว รากผักชีใส่ลงไป กระเทียม บุบกระเทียมก่อนแป๊บนึง ใช้พลังงานอีกแล้วเรา ไอ้มดเอ็กซ์ซูเปอร์วัน ถ้าจิทุบกับยันพี่น้องหนวกหูพี่น้องเอ๋ย นี่ แค่นี้ล่ะ เครื่องบ่มีหยังดอก จบข่าวคำล้นวางหวังสีรายงาน พริกไทยนิดหน่อย ใส่เข้าไป น้ำตาลปี๊บนะคะ บอกเลยว่าหน้าสูตรของเจนนี่จะไม่มีการตวงนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรทำกินเอง กะเอาจ้ะ กะเอา เพราะว่า เสียปากเท่านั้นแหละจ้ะ กะปริมาณเอาเลยจ้ะ Don't care world นะคะ ไม่ต้องสนโลก เพราะเราไม่ได้ทำขายนะคะ เราทำสเต็กเอง ใส่ปีกไก่ลงไปเลยจ้า โอ้โห หม้อใหญ่มากพี่น้องค่ะ <laughs> น้ำปลาค่ะ น้ำปลาหนึ่งกะละมัง ซีอิ๊วดำ ใครไม่ทานชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือจะใส่คนอร์แทนก็ได้พี่น้องค่ะ เพื่อความนัว ใส่คนอร์สักก้อนหนึ่งเพื่อความนัวนะคะ ใครทานชูรสก็ใส่ชูรสเลยนะคะ เติมน้ำเลยจ้ะ ให้มันท่วมไก่พี่น้อง ซีอิ๊วดำเดียวอยู่ครับ เสียดาย แล้วเราก็ไปตั้งไฟจ้า ง่ายๆ เนาะ <laughs> ง่ายแถมมีกล้อง รสชาติเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะได้เลยนะพี่น้องค่ะ ให้ไก่สุกแล้วมาชิมอีกน้ำซุปเนี่ยว่ามันได้บ่ คันบ่ได้ก็ปรุงลงไปใหม่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตวง เอามาตั้งไฟเลย คนสักหน่อยก่อน เมื่อกี้ไม่ได้คนพี่น้องค่ะ คนให้ซีอิ๊วดำมันแตกกระจายก่อน เพิ่มสีสันให้ปีกไก่จ้ะ เราก็ตุ๋นไว้ประมาณสัก อันนี้มันไม่ใช่ไก่เหนียวเนาะ มันเป็นไก่ อันนี้ตุ๋นไว้สัก 45 นาที พอมันเดือดแล้วเราเบาไฟไปเบาไฟเป็นอ่อนๆ นะคะ อ่อนถึงใกล้ๆ กลางๆ นะจ๊ะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันจ้ะ เห็นไหมพี่น้อง เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ จ้ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ 45 นาที 50 นาที หรือประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าไก่อันนี้มันเปื่อยเร็วอยู่แล้วนะจ๊ะ สุกๆ แล้วเราก็มาชิมน้ำซุปมันว่ามันได้รสชาติเราไหม ถ้าไม่ได้ก็เพิ่ม อาจจะได้เพิ่มน้ำปลานิดนึง น้ำตาลนิดนึง นี่สินะ เข้าใจบ่ นี่ทุกภาคกันบอกยากหลาย ละ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ รสชาติอร่อยมากเลย ไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยนะคะ ไม่ได้เพิ่มน้ำปลา ไม่ได้เพิ่มน้ำตาล ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย แซ่บเลย น้ำนัวมาก ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะทุกคน ต้องตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวแล้วแต่นะคะ โอเคค่ะมาทำน้ำจิ้มกันเลยน้ำจิ้มมีอะไรมีพริกแดงเขียวแดงกระเทียมแค่นี้แหละจ้ะ จะทำแบบน้ำอ้อเจาะนะจ๊ะเพราะจะกินกับข้าวเหนียว ไม่ทำแบบเยอะน้ำเยอะ เกลือนิดหน่อย จะออกเค็ม เปรี้ยวหวานหน่อยๆ กินกับไก่ต้มน้ำปลาอร่อย ถ้าจะใส่รากผักชีก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะแล้วแต่อันนี้ไม่ใส่ ไม่อยากใส่ มีปัญหาไหมคะ <laughs> เวลาพี่ขึ้นเครื่องบิน บินไปจากแดนไกล ไปตะวันออกกลาง อันนี้เป็นเพลงของอิตาลีนะคะอิตาลีโต เพราะเจนนี่ร้องได้แต่เพลงอิตาลีนะคะเพลงอย่างอื่นไม่ค่อยถนัด น้ำตาลนิดหน่อย ใส่สักหน่อยนึงให้มันออกหวานหน่อยๆเวลากินกับไก่มันจะได้อร่อย fish sauce นะคะหรือน้ำปลา ตาปลาอีฮือ กินแล้วเหม็นดีกินกี่ทีก็เหม็นเหมือนเดิม มันสำปะหลัง1คันรถ มะนาว เป็นคนทานแบบไม่ค่อยเปรี้ยวเยอะเปรี้ยวธรรมดาโอเคอยู่แต่ถ้าเปรี้ยวจี๊ดทานไม่ได้พี่น้องเสียวฟัน เข็ดแค้ว เสร็จแล้วถ้าใครอยากได้น้ำก็เอาน้ำซุปมาเติมได้นะคะถ้าคิดว่าน้ำมันน้อยอย่างเงี้ย หรือว่าจะเอาน้ำที่ต้มสุกแล้วก็ได้ แต่นี่พอดีแล้วเพราะจะไปจิ้มข้าวเหนียว น้ำลายแตกน้ำยายใหญ่ ชิมดูรสชาติว่าได้ไหม เป๊ะเบอร์ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว เสร็จแล้วก็เททิ้งเลยจ้าไม่ต้องกินมันหรอกมันอร่อยเกิน เข้าใจไหมคะ ไปเวอร์ มา อ๋อจ้อพี่น้อง เอาข้าวเหนียวจ้ำแซ่บแน่แบบนี้ เอาไก่จ้ำข้าวเหนียวจ้ำ โอ้ย ตายเลย ตายแล้ว ตายแล้ว แซ่บหลายที่สุดในหมู่เตปฐพี น้ำจิ้มรสแซ่บง่ายๆ สูตรแปดดาวจ้ะ โอเคค่ะ ไปแล้วเด้อจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ แล้วก็ขอบคุณทุกแชร์ทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า Love you all bye.